สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์กานต์นะคะ วันนี้เราจะมาปล่อยรถนะคะ รถที่เราจะปล่อยวันนี้เป็นรุ่นของมิตซูไทรทันปี 18 นะคะ แล้วลูกค้าเคสนี้นะคะ เป็นผู้รับเหมานะคะ รายได้อยู่ที่ 20,000 บาท ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำมาดูกันค่ะรถที่เราจะมาส่งมอบเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปถามความพึงพอใจของลูกค้ากันค่ะ เราจะมาสอบถามลูกค้าท่านนี้นะคะว่าซื้อรถกับค้าเป็นยังไงบ้างคะพี่
ไม่ยุ่งยากครับ ออกง่ายครับ
ซื้อคนเดียวด้วยเนาะไม่มีคนค้ำนะคะ
ครับ
พี่ไม่มีประกันสังคมใช่ไหมคะ รับเงินสดด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ออกรถง่ายๆ พี่ทำเรื่องกี่วันคะได้รับรถ
3 วันครับ
3 วันนะใครสนใจที่อยากจะออกรถกับเต็นท์คาร์พกู๊ดคาร์โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ 080-442-9462 เซลล์กานต์ได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ